เดี๋ยวเข้าไปดูสิ อ๋อ น่าจะเป็นแบบพวกเรือเรือรบอะเนาะใช่ไหม มันมีของพวกนี้อะ เนี่ยทุกคน ดูมีปืน น่าจะเป็นปืนไหมอะ มีแค่นี้เหรอ <coughs> ท่าเรือสมัยก่อนไหมอะน่าจะเป็นท่าเรือเจโนวาสมัยก่อนไหมเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบย่ออะทุกคน อ๋อ อุ้ยตกใจหมดเลยทุกคนเรือ เรือใหญ่มากทุกคน งามมากเลย มีปืน <laughs> นี่จะเป็นพวกถังน้ำถังไวน์อะไรเข้าหรือเปล่าเนี่ย สมัยก่อนนะเนาะใช่ไหม เออ มี มีคนทำยังเสียงทำก็แก๊กๆอยู่นะทุกคน อืม สวยอ่ะ นี่เห็นไหม ข้างล่างก็จะเป็นถังแบบเนี้ย
Mm, ecco il nostro nuovo schiavo.
เมตรเจ็ดสิบ
Ahmed?
เมตรเจ็ดสิบ อันเดียโมซัวมั้ง มีคนทำอยู่นะทุกคน ขึ้น
Allora,
ขึ้นไป ได้ไหมอ่ะ
vediamo un po' che cosa abbiamo.
ลองดูดิ
Mm, un forzato.
ขึ้นไปบนเรือทุกคน ขึ้นไปได้ไหมอ่ะ อ๋อ ได้แค่นี้ โอ้ย ทุกคนฉันหันมาฉันตกใจหมดเลย นี่ ฉันก็ว่าอยู่คนมองฉันใครมองฉันวะ <laughs> โอ้ย ตกใจหมด
Dei poteri. Come Sono vicino o all'altro aggressivo cercheranno di scappare.
โอ้
Magari mentre tutti dormono, oppure si buttano in mare in pieno giorno.
อุ๊บ อุ๊บ
Non ti fidare. Per questo stanno sempre con la catena al piede.
ฉันก็ว่า ใครคุยกัน
Ah,
<laughs>
e come fanno i loro bisogni? Beh, semplice, amico mio. Pisciano e cagano direttamente nel mare.
อ๋อขึ้นทางโน้นลงทางนี้
Poi una bella
ออกทางนี้ นี่ขี่หีบสมบัติก็มี <laughs>
È incredibile com'è.
ลงไปแล้ว
Se scappano dal
มีตรงไหนต่อไหมเนี่ย หรือว่าจบตรงนี้เหรอ ออกตรงนี้เหรอ หรือว่าไง อันเอ่อ deve uscire qua
No, ci sono quattro piani, l'hanno detto.
อ่าสามีบอกมีตั้งสี่ชั้น เราเพิ่งมาแค่ชั้นเดียวเอง ดูคน ใหญ่มาก
Alto,
ใหญ่
allora.